โค้ดไม่กดกูเตะโค้ดเลยได้ไหม
แต่ก่อน แต่ก่อนมีเสียโอด้วยเนี่ยแต่เขาเอาออก
มันเป็น rework
เออเสียโอเป็นออลเทมิต
ไอ้เหี้ยแล้วเจอกู
rework แต่ก็กลับ
เออเสียโอเป็นออลเทมิต
อันนี้ไม่ได้ random เหรอ
ไม่ไม่กดเลย
อืมแรนดอม
กูแร
คนที่
น่า
นดอมให้แล้ว
อยู่บ้าน
จะ random
ไอ้เหี้ย
ซองสุดท้าย
ก็ random
เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้
อะ
ยี่
ยไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ตูนอีกแล้ว
คนนี้
โอ้ยเนี่ย
คนนี้คือใครคนที่อยู่บ้าน
ได้หมาวะ
โอ้ยทำไมต้องเป็นจานแดงทำอะไรไม่ได้อีกแล้วกู
เอา กูเอาอะไรดีวะ
หัวหน้าหมาเล่นไงเนอะ
โอ้ยพี่ตูนก็ไม่ได้
น็อกติ๊กไงเมื่อกี้ไงอย่างโหดนะ
โคตรโหด
ใครวะเอานี่ดีกว่าไม่รู้จัก
มาตกลงพี่ตูนเล่นยังไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้
นักวิ่งเหรอ
วิ่งไง
ไม่เคย
นักวิ่งเหรอ
มึงถามไอ้ซุง
อย่างเหี้ยเลยไอ้สัส
ไอ้ซุงเคยเล่นไหมวะ
กูไม่เคยอันนี้ครั้งตาที่สองของกู
ไม่เคยไม่เคย ไอ้ต่างไงตอนนั้นไอ้สัตว์แม่งวิ่งเก็บของเดียวเลย แลนแบบพี่ตูน ที่ตูน
แลนไปห้ำแลนไป
หิวแพ้ว่ะหิวแพ้หิวแพ้ เฮ้ย
เบเบ้
ก็ไหนทำไมหัวแบบเป็นอย่างเงี้ยวะ
หัวหลินหัวหลินพี่ตูนหัวหลิน
เออ
ดักกอนไนลืมเอาชุดมันเหรอ
เออพี่ตูนเหรอนี่ เออหรือว่าชุดหิวแพ้ว่ะหิวแพ้หิวแพ้หิวแพ้
ดากอนไนโอ้ยดาพี่ตูน
หิวแพ้หิวแพ้
ต่างหลังเข้า
เหี้ยแล้ว
เอ้ย
โอ
ไปเลย้
ยพวกมึงไม่ใช่ละพวกมึงสองคนอ่ะคนตีนเลยพวกมึงสอง
นี่เลย หิวแพ้ หิวแพ้หิวแพ้
คืออะไร
ทำไมมึงได้เล่น
กวนตีนแล้ว
ทำไมมึงได้เล่นตัวสวยแท้
กวนตีนแล้ว
แห่งความรัก
โอ้ย
มึงได้เล่นตัวสวยแท้
เออต้องงี้ต้องงี้
มันคืออะไรวะเล่นไม่เป็น
ต่างมึงไปอยู่
หิวแพ้ว่ะหิวแพ้
มึงได้เล่นตัวสวยแท้ซุง
กูขอโทษต่างกูขอโทษ อะไรที่กูได้มึงไม่สบายใจกูขอโทษ
<laughs>
หิวแพ้หิวแพ้นี่เอา
แม่งไล่ยิงกูยันบ้าน
หิวหิวหิว หิวหิว
โอ้เดินช้าว่ะ
ก็เล่นยังไงวะตอนนี้
ถ้ามีเพลงวิ่งแบบพี่ตูน
เออ
ตึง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 
เออ ไม่มีของอ่ะ เฮ้ย <laughs>
มาร์คทำไมตัวมึงมันทุเรศอย่างเงี้ย
พี่ตูนพี่ตูนลืมใส่เสื้อ
มันเป็นเคแบบ
ผู้นำ เออเฮียจะเดิน
โอ้ยจกวาร์ปหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้ตูนไอ้สัตว์ไอ้ตูน
เอาพี่ตูนที เอาพี่ตูนมัด มัดเดี๋ยว เนี่ยเขาลุมพี่ตูนยังไม่รู้เรื่อง
อะไรล่ะอะไรล่ะมึงอะไร
เอาไอ้ตูน
โอ
ล่ะ
้ย โอ้ยโอ
จับ้ดักเด้าดัก
ย โอ้ย
คือเด้าดัก
อืออือ
อยู่เด้าดัก
ตาย โต้มึงทำอะไรสักอย่างดิโต้มึงทีคิวสองมึงวิ่งได้มึงวิ่งใส่ไอ้ต่างดิ
กูวิ่งไปแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
กูวิ่งไปแล้ว
โอ้ยชีวิตกู
เออของ
เอ๊
เออ เอ้ยหิวแผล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 ว่ะ
อยู่แบบ
หิวแผลอ้าวอ้าวเขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงล่ะอยู่นี่ไงล่ะ
อ๋อ skill สองบินได้ อ๋อ skill สองบินได้
กูไม่ได้เรียกกูไม่ได้เรียกไอ้ซุ่งไอ้สัส
ถูกจิกกระชากใจ
กูไม่ได้เรียก กูไม่ได้เรียกกูไม่ได้เรียก
หิวแผลหิวแผลหิวแผล
หิวแผล หิวแผล
หิวแผล หิวแผลเอ้ย
เอ้ยหิวแผลว่ะ
เอ้ย
มึงยังไม่ได้ มามึงไปเอาคนอื่นด
เก้าดากเก้าดาก
โอ้
ิ
ย ไอ้สัตว์แล้วเป็นดราก้อนไนท์ใส่หน้าพี่ตูนจริงๆด้วยนะ
จริงไหมอ่ะ
มึงไอ้ตามึงอีกแล้วละตาเนี่ย
อย่างจี้เลย
หิวแผลหิวแผล
โอ้ยโอ้ยมึงก็มาโหดดิ
กูละปวดตับ
กลับบ้านกลับบ้านแล้ววะ
ตายซะอื้อ
เฮียเขาว่าเหรอ โหดสัส
ขาบ้านมา ขาบ้านเกมมิ่ง
มิ่งคาบ้าน
โอ้ใจ
อ้ายเจ๊เอ๋ตัวเอง
ได้เอตัวเอง
จ้าเอตัวเองจ้าเอตัวเอง
อ๋อเขาผิดบ้านเขาผิดบ้าน
โคตรเหี้ย
ไอ้เฮียแบ็คโฮ
โอ้ยมึงจะดูดกูทำไม
แบ็คโฮ
มีแบ็คโฮเลย
มึงดูดกูทำไมฮะกูถามดิกูถามดิ
เอ้าเฮียไม่โดน damage อีก
ดูดกูทำไม
เว่ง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 
คือไม่ได้คิวก็คือไม่ให้กูคิวใช่ไหม
ขอเด้าดากหน่อยขอเด้าดากหน่อยขอเด้าดากหน่อยเด้าดากหน่อย
เอาดัก
เฮีย
เอาดิเอาดิมัดเอามันที่เอามันที่ซุ่งเออโยเออ
เฮ้ย เอามัน
เปลือกเปลือกเปลือก
สวยอ๋อเป็นเบนตีนี่เอง
ตอนนี้กูอยู่ห่วงล่างของโซ่อาหารเลยเฮ้ยเอ้ยตัวกูในชีวิต
หิวแผลหิวแผลหิวแผล
นี่แน่นี่แน่ sniper sniper sniper
หิวแผลหิวแผล
สูง
โอ้ยอยาอยาอยา
ไอ้เฮีย
ไอ้พวกเหี้ย
ไล่มันไล่มันไอ้เฮียเนี่ย
หิวแผล
ตีบ้าน
แย่งของกูเหรอ
อะไรนะ อะไรนะ
แย่งของกูเหรอ
อะไรนะ
แย่งของกูเหรอ
เอาดิ
เอาเอา
เอาดิเอาดิ
แย่งของกูเหรอ อี อี
อืมอะไรหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
อี
แล้วตัวอะไรมันทะลุขึ้นมาวะ
โอ้โหใครมันวิ่งอ่ะ
อ่า
ช่วยยิงมาช่วยยิงช่วยยิงต่างอยู่กูช่วยยิง
ดีล็อกแฮชแท็ก
เออ
ช่วยช่วยยิงออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูช่วยยิง
มาเหรอ
เจอทหาร
เดี๋ยวกูช่วยยิง
กู
วู้ ตังเอาที่ตังมัน
รู้มันรู้มันซุ่ง
มัดเอาเลย เออได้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 อย่ากูลุม
คนนกสองหัวเลยมึงอ่ะฮะ
เอออย่ามัดอย่าโต้
อืม
โต้
หิวแผลหิวแผล
โต้
หิวแผล
ออกหน้าให้อีกแล้วจะเอากูคาบ้านอีกแล้ว
ผมนาย
หิวแผลหิวแผล
วิ่งแบบพี่ตุน
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 โอ้พี่ตูน
วิ่งแบบพี่ตุน วิ่งแบบพี่ตุน
double damage ว่ะชิบหาย
กูพี่ตุน double damage
แม่งไล่โคตรนาน
ชิบหาย พี่ตูน double damage
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย double damage ไม่มีตีไม่ได้นะ
ตังลุมมันตังมึง
ไปไกลๆกู
เอา
ตรงกลางตรงกลาง
ยามศึกสงบยามสงบ
ยอเย็นยอเย็น
เรามาลบกันเอง เออเอาได้ ได้เอตัวเอง
อ้าว skill เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิไอ้ไอ้สัตว์ตูนนี่ก็ตีจังตีจังนะตีจังนะตี โอ้ยกูโดนละ
ไอ้เฮียมันลัดโตะเล่นมันเฮียตาย
เวท โอ้ยไอ้สัตว์
วิลลี่ออร์แกน
กู กูระหมดคำว่ากับมึงจริงๆเลยไอ้สัตว์ไอ้ยังไม่มีไอเทมป่าเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
วิลลี่ออร์แกน
พี่ตูน พี่ตูน เออหิวแพ้ว่ะหิวแพ้ไปก่อนไปก่อน
เอ้ากูนึกว่าสโมกมึงสโมกกู
สโมกโอ้ยไอ้เวร
หนีวิ่งหนีซะไวเลย
ที่วิ่งหนีสโมกกูเลยงงเหี้ยวะ
หิวแผลหิวแผลหิวแผล
อืม
เออเอ้ยมีมงกุฎมันไส้ว่ะมีมงกุฎมีมงกุฎมีมงกุฎ <laughs> มีกับพี่ตูน
เออว่ะมงกุฎมาไงวะ
กลัว
ไอ้เฮียซุงหลุดไอ้เฮียซุงหลุด
เอา
กำลังเข้า
อ้าว อ้าวเหรอ
กำลังเข้า
เฮ้ยลุมลุมลุมเรา
กำลังเข้า
พอดปะล่ะพอดปะล่ะเราแก้คู่เราพอแล้วก็ไล่ตีมันปะล่ะ
ลุมลุม ใช่เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมาแล้วเสียดายน่าเสียดายมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหมีการน่าเสียดาย
เอาหิวแผล หิวแผลเหรอหิวแผล
เฮ้ย ไอ้ตูนไอ้เวน
เอ้าทำไมกูได้ค่าสองวะ กูไปฆ่าใครระหว่างกูหลุด
อ้าวเฮียบ้านใครแล้วน่ะ บักได้ปะบักได้ปะ
เอากระตุกจิตกระชากใจ ดูทรงแล้วแค้นกูแหละแค้นกูแหละ
หิวแผลหิวแผล
มึงหลายรอบ
โอ้ย
มึงหลายรอบไปนะ
หิวแผลหิวแผล
กูหลายรอบอะไรกูยังไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ตูน
เป็นไอ้นี่ตัวปลอมหรือตัวจริงนี่
พี่ตูนอย่ามายุ่งกับกู
เอาตัวปลอมหรือตัวจริงนี่
ไอ้เหี้ย
ตูนอย่ามายุ่งกับกูอย่า
ตีแรงใช่ไหม
เอาตัวจริงนะดิ
มายุ่งกับกู
หิวแผล
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูพี่ตูนตูน
เหี้ยเหี้ยตีแรงตีแรง
ตูน
เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิในบ้านดิในบ้านดิ
ตูนเงาว่าตูน
เฮ้ยไม่ไปแล้วใครจะไปหลง
ไปบ้านดิ
พี่ตูน้
เหี้ยเอ ย ไอ้เหี้ยมันมันล้านมึงอีกแล้วโต้
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เกราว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 
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอ้า
เอส
หิวแผลหิวแผล
ไม่เห็นเท่เลยวินลัน
มันเป็นเวนตีในเกนชิน
แต่แม่งได้ยินแต่ยาเมโดยังบรู
อย่าไม่รู้อย่านะ
จ้าเอ
เอ้ยหิวแพ้หิวแพ้หิวแพ้ เอา
เอาตีกูไปกินเออ
ท่านี้เฮี้ยจริงท่านี้เฮี้ยจริง
อ๋อนี่ของมึงเหรอซุง อันนี้ของมึงใช่ไหมเมื่อกี้
ของกูเองแหละใช่แล้ว
เออกูจะได้เล็งตัวถูกไอสัตว์
นี่แน่
โอ้ย
ทีหลังนี่ได้เล็งถูกตัว
โอ้
มานี่มึงมานี่
ยวิ่งแบบพี่ตูนพี่ตูนวิ่งมาหากูแล้ว
นี่แหละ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  เออโอ้ย
พี่ตูนอยู่เวน
ว่าแปลกๆว่ะพวกมึงอ่ะ เหมือนกูเป็นของเล่นอ่ะ
หลายรอบแล้วนะปิงหลายรอบปิงหลายรอบจังเลยนะ
เอ้ย บายบาย หิวแพ้ไง
หิวแผล
พวกมึงทำด้วยอะไรมัน
กระตุกจิตกระชากใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเอาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้ซุงฮะ
อืม
มึงเอาอีกแล้วซุงมึงเอาอีกแล้ว
อือ เอ้ย double kill เลยตัง
เอ้ยไม่ยอมให้
เฮียไม่ได้
double kill หรอกพ่อหนุ่ม้
เอ ย วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยนี่สาย
กูของกูไอ้บัส
item อย่างเดียว
ทำไมกูไม่ได้อะไรกับเขาเลยวะ
แม่ง item อย่างเดียวเลย item อย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย item อย่างเดียวเลย
โอ้ยตีแรงยังวะ
มาแล้วชิบหายละกระชากจิตกระชากใจมาหากูแล้ว
มึงไม่ได้ซุงมึงไม่ได้
เป็นอะไรกับกูไอ้เต้า ไอ้เต้า
มึงไม่ได้ดิมึงไม่ได้ซุง
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก พวกมึงแม่งโหดกับกูเกินไปละ วิ่งแม่ง
มึงอะไรนักหนามึงเป็นเหี้ยอะไรกับ item กับเงิน
วิ่งเลยไม่ดู อ๋อ อ๋ออย่าเพิ่งเอาเน็ตเน็ตเน็ต
หิวแพ้หิวแพ้กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตโอ้กูกลับมากูโดนตี
อะไรวะ มึงวินบล็อกมาเหรอ
เด้าดากแม่งเด้าดากแม่งเด้าดากแม่ง
เอาเดาดากด้วย
เย้ย
อื้อหือ
รัดได้ อ้าวชิบหาย <laughs> วิ่ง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 
กดเพียดกดเพียด
<laughs> Solo queue
กวนตีนกวนตีนแล้วจังหวะนี้ solo queue แล้วแหละ
solo queue
ตัวคิวตัวคิว
เฮ้ยหิวแพ้ว่ะพี่ตูนหิวแพ้ว่ะ
อย่าอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยตัวกูอ่อนมากเลยอย่าทำกู โอ้ยเหมือนกูเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย
มึงแย่งกูเหรอมึงแย่งกูเหรอตูน
เออมึงตบมันดิ
มึงเอาเหรอตูนตูนมึงเอามึงเอาใช่ไหมตูน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตูนกูร้อย
ท่าเฮียอะไร
เด้าดาก
เออ
ก็ไม่รู้
เด้าดากเด้าดาก
โอ้โหโอ้โห
กูมาช่วยแล้วโต้กูมาช่วยแล้วโต้
ภาคจิตกระชากใจอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกจิตกระชากใจ
เฮ้ยไอ้ตูนไอ้ตูนมันจะลอยไม่ใช่ไอ้ตูน อีเวน
มีคนล็อกไปหามึงอะ
อะไร
อีเวนต์ผีจะลอย
ไปไหนกันหมดวะ
โอ้โห
อู้
มึงจะวินวอล์กอะไรของมึง
อู้พี่ตูน โอ้ย เออเอาไปแดกเถอะ เออเอานั่นดีเอานั่นดี
ชีวิต อะไรจะได้อยู่แล้ว
ไม่กูหลวยถ้วยยังมัน
เอ้ย เอาเฮียตัวปลอม
เยี่ยแม่งพี่ตูนโคตรโหดเลย
โหดิ
อี
เอ้ยมีมี power shot มี power shot ลึกลับมา นี่เน่
อย่าเอาตัวปลอมมาสู้ดิ
<laughs>
เห็นตัว ปลอมแล้วหมดกำลังใจ
power shot ลึกลับว่ะ
นี่เนี่ยเฉียดหัวโลนเฉียดหัวโลน
หิวแพ้หิวแพ้
ไม่อ่อนยังว่าตัวกูเนี่ย
ไหนกูเห็นออร่ามึงนะกูเห็นออร่ามึงใครมีออร่าใครมีออร่ากูเห็นออร่า
โอ้พี่ตูนพี่ตูนมาอีกแล้วพี่ตูนพี่ตูนอย่า
กูเห็นออร่าไอ้ชะมัดแน่เลยออร่ามาวินวอล์ก มีคนเดียว
พี่ตูนมึงฆ่าคนอื่นดูตามมึงช่วยกูปั๊มคิวด
เอ้ย
ว่าแล้วอยู่ไหนแหูมออร่า
เอามามามา
ดีมากเลยเพื่อตากดีมากเลย
เฮียตัวไหนตัวจริงอ่ะ
ของกูตากของกู
บอกม้ามันป่วนว่ะโต้
เออเออ
เออเอาไปส
อะไรอะไรอะไร
ิ
ว่าตัวปลอมมันเลย
อะไรอะไร
โอ้ย
อะไร
พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนช่วยด้วยโอ้พี่ตูนฆ่ากู
ดีกว่าอยู่ในมือคนอื่น
เออ
<laughs>
ขึ้นงั้นเลย โอ้มีต้องสามคน
อ้ายเหี้ย
เหลือกูคนเดียวยังไม่ได้ของ จ้าเอ๋ตัวเอง เอาตา
โอ้โห อ่า
อืม
ชาวแก๊งกูไม่โหดเลยอะ
อูหวานนั่นน่ะ
ตูนไม่โดนไม่ตูน หิวแพ้ว่ะหิวแพ้ว่ะหิวแพ้ว่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรีเลือดให้ตายเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ตูน
ไอ้เหี้ย
กูรีเลือดให้
เฮ้ย
เดี๋ยวกูรีเลือดให้ไง
ไอ้จุงไอ้เหี้ย
เออ หิวแพ้หิวแพ้
มึง พวกมึงนี่ ชักจะเหิมเกริมกันไปใหญ่แล้วนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่สู้ ชิบหาย หนีสิครับรออะไรอ้า
ตุกจิตกระชากใจ
ไอ้เฮียนี่มันมาจากไหน
กระตุกจิตกระชาก เอาดูสดสดเลยสดเลยมาสดเลย
เมื่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งนึกว่าจะรอดละชิบหาย
เออ
ไปไม่ทัน
เฮ้ยแดงเซนเซ
ไม่ทันหรอกอย่ามากูเข้าบ้านจริงนะถ้ามึงมา ไม่ตายไม่ตายตายจริง
เออ
โอ้ขากูพับเลย
เชี่ย
พวกมึงเนี่ยที่จะลุมลุมแชมป์เนี่ย
อ้าวชิบหายเลยตัวจริงเนี่ย
พี่ตูน
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ย
อ้าวไอ้เหี้ยโหดชิบหาย
พอแล้วอะไรบิงโอ้
เอากดผิดไอสัตว์แม่งพับจอ
เออกูไป แล้ว
power shot เกือบจะรอดแล้วมี power shot ปริศนา
<laughs>
แม่งดูดกูแล้วพับมาช็อตต้นตีนจริงๆ กูเลยยอมมึงจริงๆเลยเวร
ส่วนเตียนค่ะมันส่วนเตียนมากเมื่อกี้วิ่งมาจะรอดอยู่ละมี
ชวนเสียจริงๆเลย
power shot แทงหลังเออตาย
โอ้ย
บิง
แบะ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 
เฮ้ย กูขอเถอะอันเนี้ยกูไม่เคยได้กับเขาเลย อู้เตสะโขบไอ้เหี้ย
เออ
อ้าวบิง
เฮ้ยกระตุกจิตกระชากใจ
อือ
เอาชิบหาย โอ้ย power shot อีกแล้ว
เอ อ
power shot พันหน้าอีกแล้ว
ถูแหม
เออตีไม่ได้เดินเลย
ประมาทกูก็ไปเหี้ยเจอ power shot
power shot
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยมัด
โต ไอ้โตคนต้องเยอะมึงเอาอะไรกูเนี่ย
มีคนเป็นล้านคน
เอากูเฉยเลย เออ
ชี้
เดี๋ยวสนับสนุนให้เออ
สนับสนุนสนับสนุน
เออสนับสนุนให้
โอ้ โอ้คนเนี่ย
เออ
สนับสนุน
ชาวแก๊งคือชาวแก๊งกู
หน่วยสนับสนุนไง เออไอเอามึงวิ่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยพี่ตูนนี่
มาช่วยมึงไงซุง
เออ ยืนยืนคุยกับกูหน้าบ้านเลยนะมึง ดาบทองแม่ง
โอ้โห
โมโหโมโห
เหี้ยเดือดจังวะ
เออเดือดจัดเลยอะ
กูขอ one shot one kill อ่ะ
ตูนนี่ต้องโชว์
เออ
เอ้ย power shot ไม่ต้องมา
damage
power shot ไม่ต้องมา
ตัวจริงเหรอ เอาตัวปลอม
เอ้ย
โอ้ย
ของฉัน โตคนอื่นต้องเยอะแยะโต้มึงเอาพี่ตูนสิ
<laughs> อ้าวเฮีย
เออ
เฮีย
มันเป็นไงไอ้ตั้ม
โอ้เฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย
ยี่ห้ายี่ห้า
<laughs> ไอ้เฮียสูง
กระตุกจิตกระชากใจ
วินวอล์กมาอีกแล้วเหรอ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ทำเฮียอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยไม่มี damage ตีเนี่ย
อ้าว อะไรอะไรอะไร
กูก็จำเลยจะเอตัวเองดิ
อะไร อ้าวชิบหาย
ยิงอยู่ไหน
ชิบหายสิง
ต่างยิงวิ่งมาทำไม
สิงตาย
ออกไปตัก
สิงตายแล้ว
เฮ้ยเราพึ่งต่างเราคุยกันยังไงต่าง
สิงตายแล้ว
เมื่อกี้มึงฆ่ากู
ไอ้ต่าง
เฮีย
ก็แม่งเลยเออเอาไป เอาอีกแล้วพี่ตูนมาอีกแล้ว
เฮ้ยใครใครอินวิทมาเนี่ย อีเนี่ยเนี่ย
มันถึกแล้วอ่ะเอาแม่งไม่ลงเลยไอ้เฮียมัน
โอ้โห
ไอ้ตางได้ไม่ใช่ของกูกูไม่ได้ทำกูไม่ผิด กูไม่ผิด
มึง มึงไอ้เฮียโตนี่ไม่สู้เลยอ่ะ
ไอ้ตางไอ้ตางมันรอล้างมึงดูนิสัยมันดี
แม่งถึกชิบหาย เฮีย
เอาตัวจริงเหรอกูจะล้าซะหน่อย
เชี่ยตัว เชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยเกนริเกน
แจ๊สริงอ่ะ ต่างไม่ได้ของนี่ไง
เออหิวแพ้หิวแพ้หิวแพ้
หิวแผลจากแผล
หิวแพ้หิวแพ้ หิวแพ้
หลายรอบต้องหนึ่งมัดหลายรอบหลายรอบจังหลายรอบจังวะ
หิวแพ้ หิวแพ้ เอาเออเออลุมลุมมัดเอาชิบหายมัดอยู่ไหนอ่ะ
เอาเอาลุงมัดลุงมัดชอบชอบ
เอาชิบหายชิบหาย
เต้าดักแม่งเต้าดัก
โอ้ย เฮียโคตร
กันหน้าบ้านกูเนี่ยมองเห็น
มันอยู่ไหนกัน
ตังตังยาตังยามาตังยามา
ปุ่ม
เพื่อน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 
ซุ่ม
เพื่อน
เออมันยิงแรงอยู่ดีว่ะ
ตังโอ้มีตูด กูกลับบ้านแล้วอืม มึงก็มาดิ
พุ่งพุ่งอย่างนี้
มึงก็มาดิ โอ
เอาชิบหาย้
เอากูคาบ้านเลย
นี่โอ้โหเอาเอาเอากูมาให้เกียรติกูด้วย
สดเลยสดเลยนะเออมาเอาเลยนู่นอยู่ตัวนู้น
เนี่ย หิวแพ้
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้
หิวแพ้
ตัวเองมาแล้ว
คืออะไรตัวนี้คืออะไร
อะไร เฮ้ยสามสิบวิหิว้แพ้หิวแพ้
โอ ยมาด
อยู่ไหนวะ
หิวแพ้หิวแพ้
สามสิบวิไม่ทันละ
หิวแพ้ว่ะหิวแพ้ว่ะพี่ตูน
ก็คิวกันบิดบิด
นี่ก็หิวไม่เลิกเลยแผลเนี่ยฮะ
นี่อ่ะ
หิวแผลก็จัดแผลดิครับ
หิวแพ้หิวแพ้
รอมันเยอะจัง
ไม่ไม่เกือบเกือบอันติแล้ว
โอ้ยเฮียทั้งหน้าทั้งหลัง
เร็วเหรอเพื่อนเร็วเหรอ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 
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยเสือกจังเลย
เออไอ้ตัว ไอ้ตัวเอา
สองหนึ่ง
แอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังชนะจน
ท้ายว่ะ
เออ
เนี่ยวิสุดท้าย
คลิกล็อกกันน่าดู
ไปเล่นหมวดอื่นดีกว่านะฮะ
พลิกล็อกสัสสัส
เล่นบอสไฟท์ไหม